สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Rainbow Six part ที่ 5 กันแล้วไม่รอช้าแล้วจุกันเลย โอเคครับ เราอยู่กับสถาน เฮ้ย ธนาคาร มันจะสถานนะ สถานอะไรล่ะ แปลกๆฮะ เลข2ตรงกลาง อ๋อ เริ่มแรกกันแหละ คิดมากไป เอาตัวอะไรไปดีครับ snipe เอา snipe ไปดีกว่า เดี๋ยว เอานี้แหละ แสงเลเซอร์ไม่ต้องเอาไป จากนี้คืออะไรระเบิดควันระเบิดนี้ โอเค เอาระเบิดนี้
Need to use your drone to locate a bomb.
โอเค ชั้นล่างเหรอ อ๋อ ไม่ใช่
Your drone has found a bomb. Insertion in 10 seconds. 5 seconds to insertion.
ติ๊ก บอกเอาไว้
Be advised your drone has located a bomb. Proceed to bomb's location and defuse it. You have dropped the defuser. The defuser has been recovered.
ส่องดูข้างนอกให้มั่นใจก่อนครับ
Countering their intel.
ลงแค่นี้เลือดลด
The defuser is no longer in your possession.
ไปแล้ว2
On your right switch. Star, star. Kapkan.
The defuser has been secured.
น่ากลัวไปทุกที่
Fuse go to the another sky.
You must recover the defuser.
The thing, guys.
Down to one friendly.
เฮ้ย
Op 4 eliminated all friendlies.
สไนป์ผมยิงโดนนะ คืออะไร เนี่ย สไนป์ผมไม่แรง โอ้โห อันนี้เราใส่เป้าเก็บเสียงมาเปล่าเนี่ย ก็ไม่ได้ใส่นี่ อ่อนเลยอะ อ่อนหัดเลยอะ ตัวไหนก็เหมือนกันนะ แต่เก่งกันเหลือเกิน เอาใหม่ เอาใหม่ เอาไปแล้วหนึ่งตัว เอาตัวไหนทีสองตัวเนี้ย
Need to use your drone to locate a bomb.
เลือกยากจริงๆ เสียงด้านบน
Be advised your drone has located a bomb. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
จุดน่ากลัวน่ากลัว อย่าคิดมองไม่เห็นนะเพื่อน ว้า
Injured.
เออ เจอด้านข้างครับ พลาดเองครับ
Op 4 last stop standing.
ฝั่งเขาเหลือแค่ตัวเดียวครับ
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
เอาจริงนะ ผมว่าฝีมือผมห่วยนะ ห่วยมากเลยด้วย ห่วยแบบไม่รู้จะห่วยไงแหละ ขอดูทุกปืนน่ะ ปืนนี้ skin ด้วยเหรอ โอ้โห skin รับไม่ได้
Secure the bombs.
ฉาบครับ โอเค เห็นเขาเจาะรูเจาะบ้าง
Bomb location compromised. Plan accordingly.
ไม่รู้ว่าฉาบอะไรได้ฉาบเหมือนครับ ฉาบเอาแต้ม
Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly. 10 seconds remaining. 5 seconds to insertion.
อะไรล่ะ
Place device. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
ขึ้นได้ไหมเนี่ย ก็ได้นี่ หืม บนหลังคามีอยู่ครับ อ๋อผมรู้แล้ว เนี่ยเขาอยู่แถวเนี้ย เนี่ยเขาตายอยู่แถวเนี้ย
Op 4, last operator standing.
The last your left. Frost your left, yeah, Frost.
คืออะไรเลยครับผมฟังไม่รู้เรื่อง
Down to 15 seconds.
เงียบมาก ไม่รู้จะเงียบไงล่ะ
Time expires in 10 seconds. 5 seconds remaining. Op 4 eliminated. Mission successful.
เงียบมากๆ เอาตัวไหนดีตะกี้ผมก็แบบ <clears throat> สมาธิขั้นสูง ให้เพื่อนเลือกก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยเลือก ไม่แค่เอาเราเล่นนะ scope เอา scope นี้แล้วกัน skin ไม่มีอะไรเลย
Secure the area. Keep the bombs protected.
โอเคครับ ขึ้นไปชั้นบน
I'll just relax here and let Yokai do the rest.
ให้ผมลง เหอะ
Op 4 located a bomb. Protect it. 10 seconds to insertion.
โดนเจอบอมแล้วครับ
Down to 5 seconds. Bomb located by Op 4.
โอ้โห ทำไมเสียงปืนพวกนี้มันดูแบบแปลกๆไง เนี่ยเสียงปืนพวกดูแปลกๆไงไม่รู้ เสียงมันดูแน่นดิ
Star, listen.
นี่คนเหยียบ
It's glass, I think.
น่ากลัวทุกองศา ไม่รู้ด้วยว่าเขาจะมาตอนไหน
Op 4, last operator standing.
เหลือตัวเดียว
He's low, he's low.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
ชนะแบบไม่ต้องทำอะไร ปืนสีแปลกดีแฮะตอนนี้ที่ผมสนใจแค่ ลุ้น โอ้โหยัย 50% เลยหรือไงเนี่ย เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย